3 ทุ่ม 38 ครบสามรอบ 3 ทุ่ม อุ้ย ไง วิ่งรอบแรกก็ 3 ทุ่ม 10 นาที 28 นาทีนะ หนึ่งรอบ 3 ทุ่ม 10 สองรอบ 3 ทุ่ม หนึ่งรอบ 3 ทุ่ม 20 สองรอบ 3 ทุ่ม 18 เอ้ย 19 29 อะไรวะ 3 ทุ่ม 29 ไง คราวนี้ค่อยพักแล้วก็วิ่ง ไปข้างหน้าตลาดแล้วก็ย้อนกลับมาทางขวา ก็มีคนมาวิ่ง วัยรุ่นครับ นี่ โอเค เดี๋ยวจับเวลาวิ่งต่อ